การเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม คงไม่นำไปสู่ทางออกประเทศไทย แต่โดยภาพรวมแล้ว คนไทยส่วนใหญ่ก็จะยังคงไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีแต่แผนใช้เงิน แต่ไม่มีแผนหาเงิน ทำให้มีความเสี่ยงว่าหนี้สาธารณะของประเทศจะพุ่งไปเรื่อยๆ จนทำให้ฐานะการคลังของประเทศมีความเสี่ยงต้องล้มละลายในอนาคต ท่านผู้ชมครับไม่กี่วันมาเนี้ยผมได้อ่านข้อเขียนชิ้นหนึ่งของคุณธนงขันทองที่เขียนเอาไว้ก่อนการเลือกตั้งที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปเรื่องปัญหาและความท้าทายของประเทศไทยที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ปัจจุบันและอนาคตเมื่อผมอ่านดูและวิเคราะห์ดูแล้วจะเห็นได้ว่าสุดท้ายแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ยังไม่ใช่ทางออกของประเทศไทยหรือคำตอบในการเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงยั่งยืนและการดำรงชีวิตอย่างอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนไทยแต่อย่างใดเลยผมขอแนะนำคุณธนงขันทองหน่อยเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรของผมเป็นผู้เชี่ยวชาญข่าวต่างประเทศและเป็นคนที่ถือได้ว่าเป็นนักปราชญ์คนหนึ่งในเรื่องของความคิดปรัชญาของการปกครองเอาละเรากลับมาต่อถึงข้อเขียนอันนี้คำถามคือว่าเมื่อมองเรามองให้พ้นถึงประชาธิปไตยสี่วินาทีท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมคำว่าประชาธิปไตยสี่วินาทีผมไม่ควรบัญญัติศัพท์นี้ขึ้นมานั่นคือเวลาท่านผู้ชมลงเลือกตั้งลงคะแนนเสียงนั้นก็คือนับหนึ่งถึงสี่แล้วก็หยอดบัตรลงไปนั่นคือสิทธิของท่านผู้ชมหมดไปละหลังจากนั้นแล้วระบบการเมืองก็จะบังคับให้พรรคการเมืองแทบจะไม่ต้องสนใจเราอีกต่อไปข้อเขียนชิ้นนี้ของคุณธนงเป็นข้อเขียนที่ดีมากๆผมเห็นด้วยทุกประการอยากเลยเอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมรับทราบผมสรุปใจความสำคัญมาเล่าให้ฟังถ้าอยากได้อ่านฉบับเต็มก็เข้าไปอ่านได้ที่ Facebook ธนงแฟนคลับนะฮะผมขึ้นชื่อให้ดูนะฮะของคุณธนงเองคุณธนงก็พูดอย่างนี้ครับการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมคงไม่นำไปสู่ทางออกประเทศไทยแม้ว่าจะได้รัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศแต่โดยภาพรวมแล้วคนไทยส่วนใหญ่ก็จะยังคงไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรืออาจจะเลวร้ายลงไปด้วยซ้ำจากวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่กำลังตามมาที่สำคัญที่สำคัญไปกว่านั้นท่านผู้ชมครับคุณธนงบอกว่าเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศต่อไปจะแขวนอยู่บนเส้นด้ายมองดูนโยบายหาเสียงแต่ละพรรคการเมืองแล้วจะเห็นได้ว่ายังยึดติดในประชานิยมการใช้จ่ายอย่างเหนียวแน่นเพื่อหวังชนะเลือกตั้งแล้วมีโอกาสในการฟอร์มรัฐบาลคุณธนงพูดต่อแต่ไม่มีพรรคการเมืองใดนำเสนออุดมการณ์ทางการเมืองหรือแนวทางการบริหารประเทศผ่านการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองและสังคมเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมที่ยั่งยืนที่แท้จริงพรรคเพื่อไทยชูนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทต่อหัวพรรคก้าวไกลหมกมุ่นเหลือเกินกับการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองหมกมุ่นจนเหมือนบ้าคลั่งไปแล้วพรรคพลังประชารัฐสัญญาจะเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพรรคภูมิใจไทยเน้นในการพักหนี้พรรครวมไทยสร้างชาติเสนอแนวนโยบายตั้งกองทุนฉุกเฉินวงเงิน สามหมื่น ล้านบาทพรรคประชาธิปัตย์หาเสียงตั้งกองทุน สามแสนล้านบาทเพื่อช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กและขนาดกลางพรรคชาติพัฒนากล้าเน้นการแก้ปัญหาหนี้สินด้วยการยกเลิก Blacklist ของ Credit Bureau พรรคชาติไทยพัฒนาหาเสียงแบบขอไปทีเสนอแผนสร้างงานสร้างรายได้กับผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการเดือนละ สามพัน บาทท่านผู้ชมครับมีแต่แผนใช้เงินแต่ไม่มีแผนหาเงินไม่ว่าพรรคใดจะชนะการเลือกตั้งก็ตามนโยบายรัฐบาลใหม่ก็ยังคงยึดติดอยู่ในประชานิยมรูปแบบเดิมๆคือเน้นการใช้จ่ายหรือการสร้างหนี้การบริโภคแต่กลับไม่มีแผนการว่าจะหาเงินรายได้มาจากไหนแทบจะทุกพรรคการเมืองคิดว่าเมื่อชนะการเลือกตั้งและได้มีอำนาจในการบริหารประเทศแล้วจะเดินหน้าก่อหนี้ในงบประมาณแผ่นดินต่อไปเพื่อการใช้จ่ายจะได้แสวงหาผลประโยชน์จากการคอร์รัปชันเพื่อตนเองและพ้องทำให้มีความเสี่ยงว่าหนี้สาธารณะของประเทศที่ขยับเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้วจะพุ่งไปเรื่อยๆจนทำให้ฐานะการคลังของประเทศมีความเสี่ยงต้องล้มละลายในอนาคตเหมือนประเทศส่วนมากในโลกนี้ที่เดินตามอุดมการณ์ระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมทุนนิยมท่านผู้ชมครับรัฐบาลใดที่ไม่มีรายได้ที่สมดุลหรือเกินดุลก็มีแต่แต่มีรายจ่ายที่เกินตัวในท้ายสุดประเทศชาติจะไปเดินทางไปสู่หายนะเหมือนอเมริกาหรือประเทศที่พัฒนาแล้วกำลังเผชิญอยู่จากการเดินแนวทางระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมหรือทุนนิยมซึ่งให้ประโยชน์กับนายทุนแต่รัฐบาลกลับมัดมือมัดเท้าตัวเองทำให้ไม่สามารถดูแลสวัสดิการประชาชนได้ท่านผู้ชมครับคุณธนงบอกว่าวิธีเดียวที่รัฐบาลจะมีรายได้พอการรายจ่ายคือรัฐบาลต้องกลับมาเป็นผู้นำในการบริหารเศรษฐกิจเป็นเจ้าของกิจการเองหรือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในกิจการสำคัญของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจการที่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการเงินการธนาคารน้ำมันพลังงานโทรคมนาคมอุตสาหกรรมการผลิตที่สำคัญเป็นต้นพูดง่ายๆท่านผู้ชมครับประเทศจะเจริญและมั่นคงได้รัฐบาลต้องรวยต้องเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทหรือธนาคารซึ่งทำให้มีรายได้จากการลงทุนเพื่อนำมาพัฒนาประเทศไม่ใช่คอยแต่เก็บภาษีขาเดียวและต้องมีแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนอย่างแน่นอนในทางตรงกันข้ามถ้ารัฐบาลไม่ได้เป็นผู้นำทางเศรษฐกิจมีฐานะยากจนหรือมีหนี้สินมากมายปล่อยให้บริษัทเอกชนขนาดใหญ่ผูกขาดธุรกิจมีอำนาจเหนือตลาดหรือมีอำนาจเหนือระบบการเมืองการใช้เงินปรนเปรอนักการเมืองและข้าราชการจะทำให้โครงสร้างทางการเมืองและเศรษฐกิจถูกบิดเบือนธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กและประชาชนเดินดินธรรมดาจะถูกเอาเปรียบการพัฒนาประเทศจะไม่มีเป้าหมายหรือทิศทางที่ชัดเจนเนื่องจากเอกชนจะไม่ลงทุนในกิจการที่ให้ผลตอบแทนระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการวิจัยการพัฒนานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีระดับสูงในที่สุดแล้วท่านผู้ชมครับความสามารถในการแข่งขันของประเทศจะด้อยลงไปเรื่อยๆและรัฐบาลจะไม่สามารถแบกภารกิจอันใหญ่หลวงในการดูแลการกินดีอยู่ดีของประชาชนทั้งเจ็ดสิบล้านคนตามที่พวกเราคาดหวังไว้ประเทศไทยมีจำนวนพ่อค้านักธุรกิจมีเงินหลายหมื่นหลายแสนล้านบาทหลายล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นมีความมั่งคั่งติดอันดับเศรษฐีมหาเศรษฐีของโลกในนิตยสาร Forbes ในขณะที่รัฐบาลไทยกลับมีหนี้มีภาระในการใช้จ่ายเพิ่มส่วนคนไทยส่วนใหญ่ไม่ต้องพูดถึงปากกัดตีนถีบค่าครองชีพสูงขึ้นหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยมีสัดส่วนเกือบ เก้ ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งสูงติดอันดับแนวหน้าของโลกเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเท่ากับว่ารัฐบาลไทยทรัพยากรของประเทศไทยโครงสร้างพื้นฐานและสภาพแวดล้อมของประเทศไทยและคนไทยทั้งประเทศอุดหนุนความมั่งคั่งให้พ่อค้านักธุรกิจรวมทั้งนักลงทุนต่างชาตินับวันจะรวยยิ่งขึ้นจากการผูกขาดหรือการมีอำนาจเงินหรืออำนาจทางการตลาดที่เหนือกว่าคู่แข่งปัญหาความเหลื่อมล้ำในประเทศจะทวีความรุนแรงมากขึ้นในอนาคตจนมีความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตสังคมเพราะว่านับวันคนจนยิ่งจะจนลงเมื่อประชาชนส่วนใหญ่อยู่ไม่ได้ประเทศชาติก็อยู่ไม่ได้นโยบายของการพัฒนาประเทศที่ผ่านมาชนชั้นระดับผู้นำและปัญญาชนไทยท่านผู้ชมรู้มาว่าได้รับอิทธิพลจากธนาคารโลกและการลงทุนการเงินระหว่างประเทศที่แนะนำให้ประเทศต่างๆให้เลือกเดินในแนวทางเสรีนิยมและทุนนิยมให้เปิดเสรีทั้งระบบเศรษฐกิจและการเงินให้เอกชนเป็นผู้นำและให้รัฐบาลเป็นผู้ตามเพราะมีความเชื่อว่าเอกชนมีความสามารถในการบริหารดีกว่าและมีความคล่องตัวกว่าในการปรับตัวกับกลไกการตลาดและการเปลี่ยนแปลงของโลกในขณะที่รัฐบาลมีหน้าที่เพียงคอยกำกับและดูแลข้างหลังสิ่งที่มันตามมาท่านผู้ชมครับคือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจหรือปล่อยให้เอกชนธุรกิจเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในกิจการที่ต้องอยู่ในการดูแลรัฐบาลซึ่งเคยถือว่าเป็นความมั่นคงของประเทศไม่ว่าจะเป็นการเงินการธนาคารพลังงานน้ำไฟฟ้าโทรคมนาคมมิหนำซ้ำยังมีการออกนโยบายเอื้อธุรกิจขนาดใหญ่และต่างชาติในช่วงที่ผ่านมาจากการเปิดเสรีระบบเศรษฐกิจโดยไม่ปกป้องธุรกิจขนาดเล็กและภาคการเกษตรการให้สัมปทานการขายกิจการหรือขายหุ้นรัฐบาลออกไปที่ดูเหมือนว่าจะดีแต่แรกเริ่มแต่ท่านผู้ชมครับพอผ่านไปแล้วจะเห็นว่าสิ่งที่ได้นั้นไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เสียเพราะเกิดสภาพที่เรียกว่ารวยกระจุกจนกระจายคนไทยส่วนใหญ่แทบไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่มีการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมคุณธนงบอกว่านโยบายเสรีนิยมทุนนิยมที่ชื่อมันก็บอกในตัวอยู่แล้วให้สิทธิและเสรีภาพอย่างเต็มที่กับนายทุนและนักลงทุนที่มือยาวสามารถกอบโกยเท่าไหร่ก็ได้โดยไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงส่วนรวมทำให้เกิดความโลภความเห็นแก่ตัวเมื่อประสบความสำเร็จหรือรวยขึ้นก็พยายามเอาเปรียบสังคมและคู่แข่งมากยิ่งขึ้นโดยผ่านการผูกขาดและการมีอำนาจเหนือตลาดขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศกำลังเดือดร้อนระบบเสรีนิยมทุนนิยมได้พิสูจน์ให้เห็นในประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วนะท่านผู้ชมนะว่าล้มเหลวการกระจายรายได้ที่เป็นธรรมและสร้างความเหลื่อมล้ำจนมีความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดวิกฤตสังคมหรือการปฏิวัติที่รุนแรงแต่เมื่อพูดถึงรัฐบาลที่ควรต้องกลับมาเพิ่มบทบาทในระบบเศรษฐกิจรวมทั้งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในกิจการที่เป็นยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศท่านผู้ชมครับคนส่วนใหญ่จะส่ายหัวเพราะถูกล้างสมองให้คิดถึงระบบสังคมนิยมอันล้าหลังที่รัฐบาลคุมปัจจัยการผลิตแต่ไม่มีสิทธิเสรีภาพในการบริหารจัดการเห็นได้จากความล้มเหลวในกิจการของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจส่วนใหญ่ในช่วงที่ผ่านมาที่เต็มไปด้วยปัญหาคอร์รัปชันและความด้อยประสิทธิภาพทั้งทั้งที่กิจการของรัฐอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบเพราะว่ามีการผูกขาดเรื่องนี้มีส่วน ในความเป็นจริงแต่มันเกิดจากระบบการเมืองที่อ่อนแอผู้นำไม่เข้มแข็งไม่มีความเด็ดขาดไม่ได้รับการรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมไม่ได้เอาคนเก่งที่มีความสามารถมาบริหารจัดการมักจะมองแต่ผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องในระยะสั้นพูดง่ายๆว่ามีการโกงกินทุกระดับและไม่เว้นทุกพรรคแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลถ้ามีอำนาจในรัฐบาลก็จะถูกระบบมันทำให้เน่าเฟะเช่นนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีข้อยกเว้นท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับประเทศไทยตกหลุมพรางกับดักของแนวความคิดเสรีนิยมทุนนิยมซึ่งต่อต้านบทบาทของรัฐบาลในเศรษฐกิจแนวสังคมนิยมที่ถูกมองว่าเป็นโบราณเต่าล้านปีโดยอ้างความล้มเหลวของประเทศสหภาพโซเวียตและยุโรปตะวันออกที่เดินในแนวทางสังคมนิยมในยุคสงครามเย็นทำให้รัฐบาลไทยทุกสมัยที่มาจากการเลือกตั้งหรือยึดอำนาจต่างเอื้อผลประโยชน์ให้นายทุนทำให้แทนที่รัฐบาลจะรวยเองกลับทำให้นายทุนรวยและอะไรล่ะคือโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นทางออกในขณะที่ระบบเสรีนิยมทุนนิยมที่นอกจากจะสร้างความเหลื่อมล้ำแล้วยังสร้างวิกฤตเศรษฐกิจและการเงินทุกๆเจ็ดหรือสิบปีเข้าอยู่สู่ยุคเสื่อมโมเดลของเศรษฐกิจใหม่ที่มีการผสมผสานกันระหว่างอุดมการณ์สังคมนิยมและระบบการตลาดที่มีทั้งจีนและอินเดียได้นำมาปรับใช้กำลังเข้ามาแทนที่เพราะว่าเป็นระบบที่ให้คำตอบที่แท้จริงสำหรับการพัฒนาประเทศและดูแลผลประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนรวมนายเซอร์เกย์กลาสเยฟนักเศรษฐศาสตร์ชาวรัสเซียและผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างพิมพ์เขียวสำหรับเงินสกุลร่วมของกลุ่ม บริกส์ กลุ่ม บริกส์ ก็คือกลุ่ม B บราซิล R รัสเซีย I อินเดีย C China และ S คือแอฟริกาใต้ South Africa ได้อธิบายว่าโมเดลของจีนรวมทั้งอินเดียที่มีการเอาจุดแข็งการวางยุทธศาสตร์จากส่วนกลางและเศรษฐกิจแบบการตลาดผสมผสานกันมาเข้ารวมกันรัฐบาลจะควบคุมเศรษฐกิจด้านการเงินและโครงสร้างพื้นฐานรวมทั้งสร้างผู้ประกอบการธุรกิจกำลังก้าวขึ้นสู่ขึ้นมากำลังจะกลายเป็นระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่แทนระบบเสรีนิยมทุนนิยมที่มีการบริหารเชิงแนวดิ่งสั่งการลงมาจากข้างบนและไม่มีส่วนร่วมของพนักงานหรือแรงงานซึ่งจะล้าหลังและไม่มีความสามารถในการแข่งขันอีกต่อไปท่านผู้ชมครับคุณธนงบอกว่าในระบบเศรษฐกิจใหม่นี้มีอุดมการณ์สังคมนิยมและชาตินิยมเป็นพื้นฐานสังคมนิยมเนี่ยเพื่อสังคมชาตินิยมคือเพื่อชาติบ้านเมืองของเรามีการใช้ระบบบริหารที่มีความคล่องตัวสูงมีองค์กรเครือข่ายทางการผลิตรัฐบาลทำหน้าที่เป็นตัวประสานในการดึงเอาพลังต่างๆจากสังคมทุกภาคส่วนเพื่อเป้าหมายเดียวคือการฟื้นฟูสวัสดิการทางสังคมต่างจากระบบเสรีนิยมทุนนิยมที่ดูแลผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นแต่อย่างเดียวไม่ให้ความสนใจกับการอยู่รอดของส่วนรวมเหมือนกับผู้ถือหุ้นของปตท ปตทต้องดูแลผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใช้ผลประโยชน์ผู้ถือหุ้นดีขึ้นก็ต้องขึ้นราคาน้ำมันให้มันแพงๆให้มีกำไรมากขึ้นแต่สังคมโดยส่วนรวมประชาชนจะลำบากแค่ไหนก็ไม่สนใจท่านผู้ชมครับเงินไม่ใช่ตัวชี้วัดในระบบเศรษฐกิจใหม่แต่เป็นเพียงเครื่องมือการนำไปสู่การฟื้นฟูสวัสดิการสังคม รัฐบาลจะทำหน้าที่หลักในการจัดสรรเครดิตในระบบเพื่อให้ธุรกิจเอกชนสามารถเข้าถึงเงินกู้ที่มีภาระดอกเบี้ยต่ำโดยไม่จำกัดวงเงินถ้าหากเป็นโครงการที่จะทำให้สวัสดิสังคมสวัสดิการสังคมโดยรวมดีขึ้นโดยธุรกิจที่ดีอยู่แล้วจะนำพาสังคมไปข้างหน้าทั้งในเรื่องการจ่ายภาษีการจ้างงานการสร้างนวัตกรรมใหม่ผมยกอย่างให้ฟังง่ายๆนะฮะนี่เป็นความคิดของผมไม่ใช่ของคุณธนงนะฮะเหมือนกับว่ารัฐบาลสนับสนุนให้มีการติดโซลาร์เซลล์ทั่วประเทศไทยและรัฐบาลนำหน้าที่เป็นตัวประสานให้เงินกู้กับหน่วยงานเอกชนที่ต้องการจะทำธุรกิจในการติดโซลาร์เซลล์แล้วก็ทำให้การฟ้าฝ่ายผลิตการฟ้าฝ่ายวิภาคและการฟ้านครหลวงต้องสร้างระบบในการรับซื้อไฟฟ้าคืนจากประชาชนจากไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ซึ่งเหลือใช้ในวันๆนี่ยกตัวอย่างให้ฟังให้เห็นชัดด้วยเหตุนี้ในระยะเวลาสามสิบปีที่ผ่านมาคุณธนงยกตัวอย่างเศรษฐกิจจีนเศรษฐกิจจีนได้เติบโตเร็วกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมากกว่าตั้งสามเท่านอกจากนี้แล้วจีนยังแซงหน้าสหรัฐในด้านประสิทธิภาพการผลิตการส่งออกสินค้าไฮเทคอัตราการเจริญเติบโตทำให้อีกห้าปีข้างหน้าเศรษฐกิจจีนจะใหญ่กว่าเศรษฐกิจสหรัฐหรืออาจจะเร็วกว่านั้นจีนฉลาดสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีได้เร็วเพราะว่าให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนด้วยเงื่อนไขที่รัฐบาลมีขอมีหุ้นส่วนด้วยและต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีทำให้คนจีนสามารถพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีได้จนทุกวันนี้จีนมีเทคโนโลยีของตัวเองที่นำหน้าตะวันตกและไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของเซมิคอนดักเตอร์ปัญญาประดิษฐ์ควอนตัมคอมพิวเตอร์การที่จีนก้าวเข้ามาเป็นมหาอำนาจในโลกทางเศรษฐกิจได้เพราะว่าจีนมีรัฐบาลที่เข้มแข็งมีพรรคการเมืองเป็นพรรคเดียวคือพรรคคอมมิวนิสต์การบริหารของเศรษฐกิจจึงทำได้ต่อเนื่องมีการเดินตามการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาวการตัดสินใจต่างๆเป็นไปตามฉันทามติภายในพรรคสามารถปราบคอร์รัปชันได้ต่างจากระบบประชาธิปไตยที่มาควบคู่กับเสรีนิยมทุนนิยมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งการแข่งแย่งผลประโยชน์และอำนาจรัฐบาลอยู่ได้ในอำนาจไม่นานไม่มีการบริหารแผนพัฒนาประเทศระยะยาวการคอร์รัปชันระบาดหนักนอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับประเทศจีนยังเป็นเจ้าของระบบแบงก์รัฐวิสาหกิจรวมทั้งถือหุ้นในทุกบริษัทที่เป็นยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการบินน้ำมันพลังงานประกันภัย ไอทีไฮเทคการก่อสร้างโทรคมนาคมค้าปลีกสื่อดั้งเดิมโซเชียลมีเดียเรียกได้ว่าไม่มีธุรกิจอะไรที่รัฐบาลไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเมื่อเขาสร้างธุรกิจให้เจริญแล้วค่อยๆปล่อยให้เอกชนจีนเข้ามารับช่วงต่อแม้แต่การส่งออกซึ่งเป็นเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนรัฐบาลจีนก็ให้เงินอุดหนุนเพื่อให้ขายของได้ในราคาถูกหรือบางครั้งขายต่ำกว่าทุนเพื่อแย่งสุดชิงส่วนแบ่งการตลาดการบริหารของจีนธุรกิจจีนเป็นไปแบบแนวนอน horizontal ที่เปิดโอกาสให้พนักงานเข้ามีส่วนร่วมสูงทั้งในการบริหารหรือการแสดงทางความคิดเห็นต่างจากแนวดิ่งคือจากข้างบนลงมาของเสรีนิยมทุนนิยมที่ให้พนักงานเป็นเพียงลูกจ้างที่ต้องทำตามคำสั่งผู้บริหารอย่างเคร่งครัดทำให้พนักงานขาดความรู้สึกผูกพันกับองค์กรตั้งแต่วิกฤตการเงินปี ส องพันแปด เป็นต้นมาโลกก้าวเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในวงจรรอบใหม่เงินทุนจำนวนมากมายมหาศาลถูกระดมเข้าสู่การพัฒนานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะปฏิวัติโลกให้เข้าสู่สังคมดิจิทัลโดยเฉพาะยิ่ง Nano Bio Engineering และ ไอ ที การสื่อสารประเทศที่จะมีความสามารถในการแข่งขันต่อไปท่านผู้ชมครับต้องมีรัฐบาลที่สามารถไฟแนนซ์ธุรกิจด้วยเครดิตระยะยาวดอกเบี้ยต่ำเพื่อพัฒนาหรือรับเอาเทคโนโลยีใหม่จีนอยู่ในสถานะที่จะทำอย่างนี้ได้เพราะว่ารัฐบาลกับเอกชนร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อเป้าหมายในการยกระดับสวัสดิการสังคมและเอาชนะตะวันตกจะได้ไม่ถูกรังแกหรือถูกล่าอาณานิคมอีกต่อไปนี่คือส่วนของความเป็นชาตินิยมท่านผู้ชมสังคมนิยมคือจีนทำงานทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของสังคมทั้งสังคมแต่ต้องต่อสู้ยกระดับนวัตกรรมเพื่อเอาชนะตะวันตกจะได้ไม่ถูกรังแกนี่คือชาตินิยมท่านผู้ชมเข้าใจยังฮะส่วนอเมริกาและยุโรปนั้นเม็ดเงินส่วนมากจะไหลจากระบบการเงินการใช้จ่ายที่เกินตัวของรัฐบาลผ่านงบประมาณขาดดุลและจะเข้าไปเก็งกำไรในตลาดการเงินเนื่องจากระบบเศรษฐกิจถูกแปรไปเป็นระบบการเงินไปซะเกือบหมดโดยการผลิตในเศรษฐกิจที่แท้จริงถูกลดความสำคัญลงไปเรื่อยๆเนื่องจากจีนมีการบริหารเศรษฐกิจที่เป็นประสิทธิภาพสูงเงินหยวนที่ถูกปล่อยเข้าไปในระบบสร้างมูลค่าเกินให้กับเศรษฐกิจที่แท้จริงเพราะว่าเงินหยวนนั้นเอาไปลงทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก productivity ในบ้านเราเราขาด productivity อเมริกาทุกวันนี้ก็ขาด productivity ยุโรปก็ขาด productivity เมื่อเศรษฐกิจมีประสิทธิภาพสูงเงินเฟ้อก็จะต่ำต่างจากระบบของอเมริกาที่เงินเฟ้อสูงเนื่องจากดอลลาร์ไหลเข้าไปสู่ในระบบที่มุ่งไปสู่อะไรไหมท่านผู้ชมการบริโภคและการเก็งกำไรในตลาดการเงินทำให้ยิ่งวันอเมริกาถูกจีนทิ้งห่างในการพัฒนาเศรษฐกิจในระยะเวลาข้างหน้ารัสเซียและอินเดียซาอุดิอาระเบียหรือแม้สิงคโปร์ต่างมีรัฐบาลที่ค่อนข้างเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัสเซียรัสเซียท่านผู้ชมครับถูกตะวันตก sanction มากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกแต่เขายืนหยัดได้โดยไม่รับผลกระทบกระเทือนมากเนื่องจากรัฐบาลเป็นเจ้าของธุรกิจพลังงานเจ้าของสินค้าโภคภัณฑ์สามารถควบคุมสถานการณ์และใช้เป็นเครื่องมือสงครามเศรษฐกิจเพื่อตอบโต้สหรัฐและ อี ยู ได้ถ้าเศรษฐกิจรัสเซียอยู่ในมือเอกชนเป็นส่วนใหญ่เหมือนประเทศไทยป่านนี้รัสเซียคงล้มละลายไปแล้วเพราะว่ารัฐบาลไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะไปต่อรองท่านผู้ชมครับคุณธนงเขาทิ้งท้ายไว้อย่างนี้พรรคการเมืองไทยนักการเมืองไทยผู้บริหารประเทศต้องเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับบทบาทของรัฐบาลสมัยและอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจจะต้องสลัดทิ้งเสรีนิยมทุนนิยมให้ได้ระบบการเมืองไทยต้องมีผู้นำที่เข้มแข็งมีคุณธรรมไม่โกหกพกลมเลือกคนเก่งที่เสียสละมาทำงานยกเลิกการผูกขาดในภาคธุรกิจและการฮั้วกันในระบบการเงินปราบคอร์รัปชันให้ได้ทุกระดับด้วยมาตรการที่รุนแรงและเด็ดขาดเหมือนที่จีนทำรัฐบาลไทยต้องนำเข้าจุดแข็งของระบบสังคมนิยมและทุนนิยมมาประสานกัน ผ่านการวางยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศจากส่วนกลางและนำเอาเศรษฐกิจการตลาดเข้ามารวมกันโดยรัฐบาลจะควบคุมธุรกิจด้านการเงินอุตสาหกรรมพื้นฐานทั้งหมดผ่านการเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใหญ่รวมทั้งช่วยสร้างผู้ประกอบการธุรกิจหน้าใหม่หรือหน้าเก่าที่มีศักยภาพผ่านการให้เครดิตดอกเบี้ยต่ำแก่ธุรกิจที่มุ่งเน้นในการสร้างนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ๆที่ก้าวทันโลกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องมีสำนึกท่านผู้ชมครับนี่สำคัญมากเลยสำคัญจริงๆในความเป็นชาตินิยมต้องการทำให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงต้องมีคุณธรรมมีความตั้งใจยกระดับสวัสดิการสังคมเพื่อให้คนไทยทุกคนอยู่ดีกินดีธุรกิจขนาดใหญ่ต้องถูกควบคุมอย่างเคร่งครัดไม่ให้ใช้อำนาจการเงินหรืออำนาจที่เหนือตลาดมาเอาเปรียบธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กแรงงานไทยที่มีรายได้ต่ำและเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติต้องไม่ถูกกลไกทุนนิยมระบบนายหน้าเอารัดเอาเปรียบอีกต่อไปการที่รัฐบาลจะดูแลภาคสังคมที่อ่อนแอท่านผู้ชมครับรัฐบาลต้องรวยมีฐานะการคลังที่มั่นคงมีทรัพยากรเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมในการบริหารเศรษฐกิจผ่านการคิดใหม่ทำใหม่เพราะว่าการเก็บภาษีคนรวยเพื่อมาดูแลคนจนนั้นจะไม่มีวันที่จะทำงานได้ไม่ work การที่เราจะทำเช่นนั้นได้ต้องมีฉันทามติในประเทศที่มีความมุ่งมั่นร่วมกันในการปฏิรูปโครงสร้างของประเทศอย่างแท้จริงแทนที่อยู่ไปวันๆเหมือนในช่วงที่ผ่านมาเพื่อว่าประเทศไทยจะได้เกิดใหม่มิฉะนั้นแล้วประเทศไทยจะตกเป็นสมบัติของนายทุนหรือว่านักการเมืองไม่กี่คนรวมทั้งนายทุนต่างชาติที่มุ่งหวังยึดครองประเทศไทยผ่านการผูกขาดทำให้ประชาชนไทยอยู่ร่วมกันไม่ได้ท่านผู้ชมครับคุณธนงบอกว่าการปฏิรูปจะต้องครอบคลุมถึงการปฏิรูปที่ดินเพื่อความเป็นธรรมหรือดูแลภาคประชาชนการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมการเงินการปฏิรูปโครงสร้างภาษีและการปฏิรูปธุรกิจธนาคารและเครดิตโดยที่รัฐบาลจะต้องเป็นผู้นำในภาคเศรษฐกิจอีกครั้งในรูปแบบไฮบริดระหว่างสังคมนิยมและทุนนิยมให้มีความคล่องตัวคำนึงถึงสวัสดิการและความเจริญก้าวหน้าคนไทยทุกคนท่านผู้ชมครับคุณธนงบอกว่าเรากำลังอยู่ในห้วงของประวัติศาสตร์ที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงโดยที่จีนและรัสเซียกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจโลกแทนมหาอำนาจขั้วเก่าของอเมริกาและอังกฤษผ่านการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจการเงินและการพัฒนาเทคโนโลยีที่เหนือกว่าทำให้จะมีความสามารถในการแข่งขันสูงและทิ้งคู่แข่งทางตะวันตกอย่างห่างเลยศูนย์กลางความเจริญของโลกจะอยู่ที่จีนโดยเฉพาะยิ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ไทยจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากโอกาสและสถานที่รอเพียงเงื่อนไขเวลาที่จะมาถึงแต่ก่อนอื่นไทยต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนต้องผ่านการยกระดับศักยภาพทางประเทศผ่านการปฏิรูปโครงสร้างในรูปแบบไฮบริดที่ต้องเอาสังคมนิยมและทุนนิยมเข้ามาผสมผสานกันท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้แหละครับความคิดเชิงยุทธศาสตร์ระยะสั้นกลางและระยะยาวที่ผมเห็นด้วยเกี่ยวประเทศไทยพวกผมมีการปรึกษาหารือพูดคุยกันถกเถียงกันอย่างนี้อย่างเข้มข้นทุกวันผมทิ้งท้ายเอาไว้รายการวันศุกร์ที่แล้วศุกร์ที่สิบสองพฤษภาคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ข้อสรุปสุดท้ายที่พวกผมได้คือพวกเราอาจจะเปรียบได้ว่าเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ก้าวหน้า คือกลุ่มคนที่ยังเห็นคุณค่าและเชื่อมั่นรากฐานทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมอยู่แต่พวกเรายอมรับพลวัตการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่เข้ามายอมรับการพลิกขั้วของโลกในทุกมิติเพื่อผลักดันให้ประเทศอยู่กับร่องกับรอยสามารถทำให้ประเทศไทยก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงยั่งยืนทำให้ประชาชนชาวไทยใช้ชีวิตอย่างร่มเย็นเป็นสุขสามารถปกป้องประเทศชาติประชาชนและสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่รอดปลอดภัยได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและรุนแรงของโลกนี้ได้ท่านผู้ชมครับใครก็ตามจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หรือไม่พรรคไหนจะฟอร์มรัฐบาลกับพรรคไหนสวสองร้อยห้าสิบคนจะโหวตหรือไม่โหวตให้ใครก็ช่างเขาถ้าเห็นด้วยกับผมว่าประชาธิปไตยสี่วินาทีคือการเลือกตั้งผู้แทนสี่ปีครั้งเข้าไปในสภาเพื่อปู้ยี่ปู้ยำประเทศไม่ใช่ทางออกไม่มีข้อยกเว้นรวมทั้งพรรคก้าวไกลด้วยเพราะเราต้องผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงจากสายอนุรักษ์นิยมที่ก้าวหน้าให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอนุรักษ์นิยมที่ก้าวหน้าจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีเช่นอะไรบ้างล่ะความกตัญญูรู้คุณคนการมีสัมมาคารวะการดูแลและปกป้องสถาบันกษัตริย์ท่านผู้ชมครับมีการโหนเจ้าในอดีตมากเหลือเกินเพราะคนที่โหนเจ้าในอดีตนั้นมองความมั่นคงในมิติเดียวความมองสถาบันกษัตริย์ในมิติเดียวคือความมั่นคงแต่มันไม่ใช่มิติของการที่จะปกป้องสถาบันกษัตริย์ได้ดีที่สุดก็คือมิติของทำให้ประชาชนในประเทศไทยกินดีอยู่ดีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมน้ำใจของเราสถาบันกษัตริย์ให้กำลังใจประชาชนทุกคนแล้วเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อชุมชนในขณะซึ่งรัฐบาลไม่มีปัญญาหรือไม่มีเวลาได้ไปดูแลถ้าประชาชนกินดีอยู่ดีแล้วเนี่ยสถาบันกษัตริย์จะมีความมั่นคงไม่ใช่ว่าการเป็นพลเอกเหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือคนที่แวดล้อมพวกอนุรักษ์ตกขอบมองทุกอย่างในมิติเดียวก็คือว่าจะรักษาสถาบันกษัตริย์ได้นั้นต้องเน้นที่ความมั่นคงอย่างเดียวมันไม่ใช่ท่านผู้ชม